บทที่ 8 นะคะ การเชื่อมต่อบลูทูธกับหูฟังค่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะมันฟังได้อย่างเดียว แต่ว่ามันส่งกลับไม่ได้ ข้อดีเลยก็คือเวลาที่เราใช้หน้างานเนี่ยเรามีจำนวนคนมากๆนะคะ แล้วเสียงมันตีกันเนี่ยเราก็เอาบลูทูธเนี่ยใช้บลูทูธไปเลย จะได้ยินแค่เสียงใครเสียงมันเท่านั้นเองค่ะ วิธีการนะคะ ให้ออกมาจากหน้า HiTalk ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ Setting ได้เลยค่ะ กดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือกเมนู BT ตรงนี้ค่ะ ก็คือย่อมาจากบลูทูธนะคะ ให้เราเปิดบลูทูธได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาเปิดบลูทูธของเรากันก่อนค่ะ แล้วก็เราต้องเชื่อมหาสัญญาณของบลูทูธตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้เราก็คือแบบต้องกดตรงปุ่มตรงกลางอีกครั้ง ตอนนี้มันยังไม่เจอนะคะ ก็เปิดแล้วก็ปิดใหม่ โอเคค่ะ ตอนนี้เราเจอชื่อบลูทูธของหูฟังตัวนี้แล้วนะคะ เราก็เชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วมันขึ้น Connect แล้ว แต่ว่าตัวนี้เราสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงในบลูทูธได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงแบบนี้ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองทดสอบให้อีกเครื่องส่งสัญญาณมาเลยดีกว่าค่ะ
Test test
นี่มีเครื่องส่งสัญญาณมาแล้ว แต่ว่า
test
เสียงมันออกในหูฟังอะทุกคน ได้ยินใช่ไหมอ่ะลองทำแบบนี้
ฮัลโหล test
ประมาณนี้ค่ะทุกคน แต่ว่ายังส่งกลับไม่ได้นะ ส่งกลับนี่ ยังไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันที่บทต่อไปนะคะ บทที่ 9 เป็นการแชร์ hotspot ของเครื่อง PNC 360S ค่ะ